น็อกน่าจะน็อกอ่ะ
ครับ
เฮ้ยพี่เปลี่ยนธงชาติเหรอ
มัน โมร็อกโก
อ๋อ เดี๋ยววันเล็ก
รอยเปลี่ยนต้องประมาณเลย
<laughs> จะเด้ง
เออคนคนบูลลี่แล้วเนี่ย เดี๋ยวโดนบูลลี่
มะเร็งโจ๊กมะเร็งโจ๊ก
ใส่ลิซ่าดีกว่า
ทีเก้ารถสปอร์ตงบยี่สิบเค
Welcome to P U B G Mobile. I won my last match. Good luck, mates.
เอามามีป่ะแชมป์
ไม่ไม่ไม่ เอาแบบชุดสบายสบายดีกว่า
<laughs> ทำไมอ่ะ มามีแล้วมันอึดอัดหรือยังไง
อืมอึดอัด
ใส่มามีแล้วอยู่นิ่งไม่ใส่มามีแล้วอยู่อยู่นิ่งไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> อาจจะไม่ออก เมื่อกี้ผมเนียนอยู่หลังหินหลังเดียวเลยเมื่อกี้ไม่มีใครเดินมาเลย ในเมืองเมืองหลวง
อ๋อเหรอ
We will be taking off soon. Be prepared.
อืม ก็หินนั่นแหละหินที่ว่า มันยิงผมตายที่ว่าแจ็คมองไม่เห็นอะแต่ว่ามันอยู่ด้านล่างอีกนะ
อ๋อ อีก็คิดดูดิผมวิ่งผ่านผมเดินวิ่งผ่านมาขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ยินเสียงเหรอวะแปลกไหม หรือว่ามันหรือว่ามันเนียน
เออผมไม่คิดว่ามันจะอยู่กันเพราะว่าเห็นว่าแจ็ควิ่งมาจากฝั่งนั้นนะ
ใช่ใครก็จะไปรู้ผมก็ยังไม่รู้เลยสมคนที่สมควรโดนคือผมมากกว่าว่าผมวิ่งอยู่หลังมันขนาดนั้น ใช่ไหมล่ะ
มีตี้ไหม
เออ
ไม่เห็นนะพี่
ไม่เห็น
ผมมาหน้าโดนขนาดผมวิ่งผมไปดูย้อนหลังถึงเห็นนะว่าอ๋อมันนั่งอยู่นี่ มันก็ไม่เห็นหรอก
แต่อย่างน้อยมันก็ได้น่าจะได้ยินเสียงนะหรือว่าหูฟังไม่ดี
เออ ใส่หูฟังว่าเหอประเด็น
อืมบางคนก็เล่นแบบไม่ใส่ฟัง
Head toward this point. I need a grip.
เอาเนี่ย ไปโดน
ใครเอาคุณสีบ้างมีคุณสีนะ
ได้เลยได้เลย
ได้เอ่อไม่ครับผมได้ได้สามครับได้สาม
โอเคครับ
ครับ
เอ เคอยู่ไหน
มีคูณสามนะเจ็บ
เอ เคอยู่ไหน
ได้ได้ได้พี่ได้ได้
บอท
ปืนเดี๋ยวไปบอก จี เอ็ม ดีกว่าว่า แต่คงโอกาสเป็นไปไม่ได้หรอก ว่า
อะไรเหรอไมลีเหรอ
ถ้าถือปืนเดียวถ้าไม่ถ้าถือปืนปืนเดียวกันสองกระบอกอ่ะให้เลือก skin ได้ว่าจะเอา skin ไหนกับ skin ไหน
อืมน่ามีฟีเจอร์นี้นะ
เออเราก็ถือ
สำหรับคนที่ว่าของเยอะ
อืมถือ เอ เค อย่างถืออย่างเงี้ย เอ็ม โฟร์ อย่างเงี้ยมีกี่
ครับ
skin ใส่แม่งให้หมด
เราสามารถเปลี่ยนได้ระหว่างเกมอะ
ถือ เออเปลี่ยนเออเปลี่ยนได้ระหว่างเกมได้อย่างเงี้ยก็ดี
เป็นกระตุ้นยอดขายด้วยนะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจ๊กใส่เซต
อืม
คน
หนึ่งเซตหนึ่งเพิ่มนะเหมือนใส่เป็นตัวชุดหนึ่งมั้ยพอชุดสี่เงี้ยชุดชุดหลักกับชุด อาร์ พี เงี้ยกระเป๋า อาร์ พี อะก็ปืนหนึ่งก็ปืนหนึ่งเท่าไหร่เซตหนึ่งก็น้ำแข็งเซตสองก็อาจารย์คงก็สับอย่างนั้นก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ อ๋อไม่ไม่ใช่ถ้าทำอย่างนั้นได้ใช่แต่ว่าอารมณ์ในตอนนั้นเนี่ยยังไงผมก็เล่นเซตหนึ่งเพราะไอ้เซตสองเซตสามผมไม่โยนชุดให้เพื่อน
อ๋อไวโยน
เออไว้โยนอย่างเดียว
เอ้ยคนไหม
เอ้ยเหี้ยไม่ตายสักที
บ่ใช่
ไว้โยนชุดให้เพื่อนไอ้เซตสองเซตสามอ่ะ
อืมไม่เคยใช้ไฟมีแค่สองช่องเองชุดชุดที่ใช้เงินจ่ายผมไม่เคย
โอ้โหเลดโซน
นี่ก่อนนี่ก่อน
โซน
ผมหนีลงบ้านชุบก่อนนะ
หนึ่งคนเข้าบอท
โอ้โหเหี้ยผมเพิ่งโดนไปเร็วๆนี่เองไอ้ผมยังมียาใหญ่เลยว่ะฟาร์มมาไม่เจอยาใหญ่เลย
โอ้โอเคมียาใหญ่ชิ้น
มี เอ็ก ที นะ เอ็ก เค
I got supplies.
เฮ้ยข้างล่างมีคนยิงว่ะ
อืมแล้วเรามีคนยิงนะ
โอ้ยละ
เฮ้ยได้ได้ยินละได้ยินละ
Marked a location.
กำลังกินนี้
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ดีกับบ้านสองชั้นนะ
ใช่ใช่
ขอออก
บ้านสองหลัง
ขอออกขอออกจาก red zone ก่อนอย่าพึ่ง
หลังหินแน่พี่
ที่ยังยิงผมอะ
Watch out!
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เข้าหัวเลย
เดี๋ยว
วัดไหมไอ้สัตว์วัดไหม
Marked a location.
มาดิโผล่มาดิ
บ้านสองหลัง
ขออีกที
ไอ้ที่อันนี้
โกดังเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หลังโกดัง
ไม่หลังหินครับ
Marked a location.
มันยิงผมอยู่เด้อ ยิงเข้าหัวเลย
ไม่ไม่โผล่แบบนี้ไม่โผล่
เอ้าทำไมทัดไม่ติด จะปั๊มยาทัดไม่ติดเนี่ยเวลาจะรีบๆเนี่ยชอบทัดไม่โดน
อืม
มันไม่ออกว่ะ
หลังหินหลังหินใหญ่หลังโกดังเหรอ
Marked a location.
ไม่เห็นนี่
Marked a location.
เห็นไหม เราวิ่งไม่ก่อนอีกไกล ประมาณเกือบสามร้อยเมตรอะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนวะ
ประเด็นคือมันเห็นผมหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ผมวิ่งไปทางเจก
ระเบิดที่อะไร
มีตัววิ่งมาทางผมเหรอ
มันไม่ออกนะ
ไม่ไม่ยิงยิงให้มันให้มันมองมาทางนี้
ไม่ไม่ไม่
เอ้ยมันมาหินนี้แล้วมาหินนี้ตัวหนึ่งอะหินใหญ่เนี่ยตัวหนึ่ง
Watch out!
คนละตัวกันมั้งไอ้นี่
อ๋อใกล้ๆเลยนะ
ชุดชุดสีดำนะชุดสีดำนะ
ยังไม่ออกนะ โอ้ยแล้ว
เอ้ยสองตัวเลยวะ
ใช่ใช่มีชุดสีชมพูตัวหนึ่งชุดดำตัวหนึ่ง
ตัวไอ้ไอ้เฮ้ยไอ้แค่นี้
เจ๊พยาบาลจะจะมาจะมาจะมาขอ กำลังเสริมมาแล้วมันอยู่แถวเนี้ย
Watch out!
มาแล้วมาแล้ว
พี่ไปอยู่นู้นได้เดี๋ยวยิงตรงนี้มันดันมา
เอามันขึ้นไปนู้นแล้วเหรอ
อยู่ล่างหินใหญ่อะแจ็คเห็นยัง
ไม่เห็น
เออ เนี่ยที่ผม สมที่ผมไฟอะอยู่ด้านล่างเลย
Watch out!
ไม่เห็นไม่เห็นต้นมุม
อ๋อล่าง
มุมแจ็คไม่เห็นเหรอ
มุมนี้ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นต้นไม้บังหมดเลย
อือหือ
เกิดไป
Thank you.
ไอชุดชมพูก็ไม่เห็นแล้วนะชุดชมพูอ่ะ
เอาดิถ้ามึงไม่มาเพื่อนมึงตายนะ
ระเบิดไป
พี่ปั๊มยาเลยมันกำลังมา
Help!
ผมดันแล้ว
มาแล้ว
อ้าว
โอ้โหลูกซอง
โอ้ยไอ้เหี้ย สวยพี่
สวย ไว้เหล็กกูด
Awesome.
อ๋อมันดันเหรอผมก็ยังโฟกัสไปตรงนี้เฉยเนี่ย
Marked a location.
ไม่ไม่ไม่มันดันมันดัน
อ๋อหินนั้นมองไม่เห็นเลยนี่ตอนแรกมันวิ่งมาหินนี้ ใช่ตอนแรกมันวิ่งมาหินนี้แหละเล่นเลยเดี๋ยวดูฮะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดตีแล้ว
แถวแถวเสาชุบอ่ะแถวเสาชุบมียิงกันอยู่
ไม่สมอง
Thank you.
โอ้โห
ยายาหมดเลยกู
เราพารถมาไหมไม่ได้พามาใช่ไหม
สาวชุบมาร์คฟ้าเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่
Thank you.
ผมดี
เนี่ยไม่มีเลย
แม่งเอ้ยถือลูกซองมา
ลูกซองเลย
Awesome.
ผมไปมอง
ลูกซองนะ
Marked a location.
ผมไปมองในหน้าเลยอะก็นึกว่ามันอยู่ตรงนี้ที่ว่าตรงที่ปาไฟ พอผ่านมาที่เอ้าดันดันตอนไหนก็ไม่
บ้านนี้เหมือนกับเมียเลยก่อนหน้านี้รถมีตรงนี้
Marked a location.
นี่นี่รถมีอยู่
Help!
เอาไปสองคันเลย
เฮ้ย
เอ้ามาแล้วเหี้ยว่าไม่มีคน
Help!
โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บ
บนหิน
Marked a
แล้วเจ็บแล้ว
บนหินบนหินบนหิน
location.
ไปกี่ตัวเนี่ย
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
สองตัว
อืมเอาพี่เต้ไปเจอ
สวย
สวยแจ็คแจ็คกดหน่อยกดให้หน่อย
ไอ้เหี้ยนกหลายรอบไปกู
เอ้ยยื่นมือมาหน่อยแจ็ค
หมดยังอ่ะหมดยัง หมดยัง
ไม่หมดไม่หมด
ไม่ซ้ำด้วย
ไม่ได้โดนหน้ากันขึ้น
แจ็คแจ็คผมอยู่นี่ มาจับมันเร็ว
Thank you.
มิ้นผมคิดมันจัง
ยาทันหรือเปล่าวะไปเข้าวงเลยไป
Awesome.
ผมไม่มียาไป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 ที่นี่ก็ดักสุดนะ
เอาซ้ำดีกว่าเนี่ย
Thank you.
แชมป์พันไปก่อนเดี๋ยวผมไปเอารถพันยาไปก่อน
อืมเนี่ยผมรอขึ้นรถเลย
เลยเพื่อนโดนหน้าอย่าไปปั๊มก็แล้วข้างหน้ามีป่ะ
โอ้มีคนมีว่ะ
ซ้ายก่อนนะ
ครับเข้าเข้าเมืองได้เลยข้างหน้ามีคน
ได้เลย
ซื้อยาแป๊บ
ตรงนี้มีคนมี
โง่นกขวา
เฮ้ยหลังคาหลังคาหลังคา
โอ้เช็คออกซ้ายหน่อยออกซ้ายหน่อย
หลังคาบ้านฟ้าไฟ
โอเคโอเคโอเคโอ
ชนชน
เขียวเขียว
เคโอเค
Help!
โอ้โห ยังปั๊มยาไม่เสร็จเลย
โอ้โห
โอ้โห
เอาไม่รู้ฟังลูก
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังไปฉุบถอยหลังไปฉุบ
ได้ยินไหมได้ยินไหมครับ
หลังคาหลังคา
เบา
ดอกให้ดอกดอกดอกให้ดอกอาจจะเล่นเหรออ่ะโอเคโอเคใครจะออก
บ้านใหญ่เลยครับ
หลังคา
หลังคา
ผมไม่รู้
ปีกไหนปีก
บ้านใหญ่
ทำอะไรนะ
นี้เลยใช่ไหม
ๆขึ้นดูฉัน
อ่าใช่ใช่ใช่ตรงนั้นอะ
แม่งเอ้ยหลังคาควาย
อ่ะโอเคผมว่าผมจะลงหลังคาให้
I'm recalling a teammate.
จัดมาให้หลังคา
Thanks.
โดน เจ๊กยิงไปก่อนแล้วเดี๋ยวยิงขู่ๆเดี๋ยวผมกำลังร่อน
มันหนีมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ผมจะลง อ่ะยิงก่อนแล้วเอาเห็นแล้วแล้ว
ผมมานะ ไม่มียาแล้ววะ
โอ้ยโอ้โหมีสองตัวนี่หว่า โอ้โห
ต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้ว
ผมแม่งก็ไม่มียาน้ำด้วย
ต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้ว
หลังคาสองหลังคาสองตัว
ไม่มียาก็ต้องวิ่งแล้ว
มุมนี้เลยฮะ
Watch out!
ไอ้เหี้ยสองตัวเลยผิดแล้วบ้าง
เจะจะน็อกวงเอา
ไม่
Help!
ไม่ทันหรอก
โอ้ย
ไหลไปได้ไหมเดี๋ยวมาวันนี้กำบังให้
เฮียดูด้วยเลย
Help!
ไม่ไม่อยู่เนี่ย
ไอ้เฮียตายจนได้ปะ
ไม่เอาไม่ให้คิวไม่ให้คิวตายอยู่นี่แหละตายวงนี่แหละ
ถึงไงล่ะ นี่ใช่ไหม
อืม อืม <chuckles> เจ็บเจ็บเจ็บจ้าจ้า
มุมอันนั้นไปไม่ได้วะ
ไม่รู้มัน
นึกว่าดึง
มันดีหายเหรอ
ดึงมือมันจะขาด
อยู่หลังคายังมีอยู่นะหลังคา
ไปนอนก่อนไปเลยไปนอนนะ
มีสโมกไหมล่ะสโมกรถออก
เอาไปอยู่มุม
อืม
ทิปถึง
ไม่มีวะ
ไม่ออกก็ไม่ได้อยู่ดีอะต้องออกอะ
เป็น เป็นน้องอ่ะเนาะ
เฮ้ยไม่ใช่ โดดเข้าบ้านปุ๊บ
ร้อยศพ
โดนลูกซองยิงตุ้ม <laughs> โคตรสวยเลยขี่รถมาโดนลูกซอง
มียาน้ำด้วย
ว่าเกมสรุปเราก็ลืม ลืมปั๊มทองอยู่ดีอะได้ปั๊มทองไหม
ยานงยาน้ำไม่มีเลย
ไม่มีตังค์เหรอร้านค้าอยู่ข้างหลัง
ไม่มีตังค์อะจน
<laughs>
มาแล้วเพื่อนเดินมาแถวนี้มั่งดู
จริงๆเมื่อกี้บ้านเนี่ยเล่นได้แต่แรกจะบอกให้ขึ้นหลังคาบ้านนี้แล้วบ้านไม้เขียวแล้ว แต่เห็นล้อขอบวงไง มันถึงวงก่อนป่ะ
มีการขายขายของไหม
เนี่ยมันยิงกันอยู่เนี่ย ไปหาพื้นที่เล่นก่อนดีกว่ามั้ง
เออ เดินลำบากใช่ไหมเลยเดินช้าใช่ไหม
เดี๋ยวช่วยดูเดี๋ยวช่วยดู
โอ้ยาน้ำไม่มีให้
ที่จริงเบนเด็ดนี่มันน่าอันที่เคี้ยวนี่มันน่าปั๊มมาเต็มได้นะ
เอาโดนโซน one shot one shot โดนโซน
ปั๊มเต็มไม่ ได้
ยิงกันนอกวง เราโดนโซนสองตัวสองตัวสองตัวแล้วสองตัวแล้วสามอันนี้วันนี้อันนี้อันนี้อันนี้ตายอันนี้ตาย
ที่จริงผมว่ายาเล็กเนี่ย ครับ
เดือดจังเลย
อย่าบอกนะมึงตายวงกันหมดเนี่ย เอาโดน
นู่นไงบนเขานู่นไง
อีกตัวหนึ่ง
เหลือสามตัว แล้วเดินอย่างโล่งเลยนะ
ไอ้เขานั้นมันอยู่ในวงอยู่แล้วนี่หว่า
อืม
ใช่
กบขวามาเลยหลังคา
โดน ออกไปหลังคาแล้ว
อืม
คาตัวนึง
เดี๋ยวหลังคานอกวงหลังคานอกวง
หลังคาติดในวงนิดนึง ว่าเป็นมุมต่ำ
ใช่
เอาโดนเนตเอาเดิน
อ่า
เอา
เดิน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  นี่ไง
เอาขวาหมดเลยสอง
อ่าเนี่ยตัวหนึ่งวิ่งวิ่งฟรี
วิ่งในสโมกอีก
เรื่อยเลยเรื่อยเลยเรื่อยเลย ยังไงวงมันก็ต้องดันเราอะถ้าเราไม่ไปอะ
ออกซ้ายออกซ้าย
เอาให้ได้สักตัวทีเผลอ
นั่นแหละต้องเปิดให้ได้ตัวนี้
หามันหามันหามันหา นี่กระโดดไปหลังคาตัวหนึ่งหลังคาตัวหนึ่งหลังคาขวา
ไอ้เหี้ยนุ้งก็โดดใช่ใช่ใช่
โดดเป็นกุ้งเลย
Awesome.
เห็นแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหตายวง
นอกวง
อ่า
Awesome.
เลือดมันไม่เต็มไงประเด็น
โทษโทษ
อืม
ถ้าเลือดเต็มน่าจะได้น่าจะทันอ่ะเลือดไม่เต็ม
ไม่ทันไม่ทัน มุมมันโล่ง